หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งถมทรายและเทคอนกรีตป้องกันดินสไลด์จากหลุมยุบเพิ่มเติมคาดว่าจะสามารถคืนพื้นผิวจราจรได้ภายใน สิบสี่ วัน
นายวิษณุทรัพย์สมพล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เปิดเผยความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาหลุมยุบบริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิระพยาบาลว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.จะเร่งคืนพื้นผิวจราจรให้แล้วเสร็จภายใน สิบสี่ วัน ส่วนบริเวณสถานีตำรวจนครบาลสามเสนพบเป็นโพรงจากการที่ดินไหลออกจากเสาเข็มจึงจำเป็นต้องแก้ไขอย่างระมัดระวังโดยอาจใช้การถมทรายหรือเทคอนกรีตเพื่อเติมเต็มช่องว่างดังกล่าวป้องกันดินสไลด์เพิ่มเติมโดยวันนี้จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดความเอียงของอาคารเพราะแม้ปัจจุบันจะพบค่าความเอียงเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ซึ่งยังไม่กระทบต่อความปลอดภัยแต่เพื่อความมั่นใจจึงต้องมีการตรวจสอบแบบเรียลไทม์ต่อเนื่องส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นทางรฟม.จะเป็นผู้รับผิดชอบโดยอยู่ระหว่างการประเมินความเสียหายอย่างละเอียดอีกครั้ง
วันนี้มอนิเตอร์คือจุดศูนย์หนึ่งมิลลิเมตรนะที่อยู่ทั้งวันเนี่ยคือใช้ว่าไม่ไม่เยอะเลย ไม่มีนัยสำคัญ คือที่เมื่อกี้อาจารย์จะได้บอกว่ากับจุดสองห้านะถึงจะมีนัยสำคัญการไม่ได้ห่างไกลก็อันตราย แต่ยังก็ตามเพื่อความมั่นใจก็จะติด tilt meter เพื่อเพื่อ on แต่ก่อนวันนี้เราใช้กล้องมอนิเตอร์กล้องก็เซ็นเซอร์อยู่กล้องกล้องวัดอยู่ แต่ต่อไปจะติด tilt meter เลยจะได้รู้ว่าความเอียงเนี่ยจะเป็นยังไงจะ on on cloud แล้ว real time
ด้านนายเทียนชัยวงศ์สุวรรณผู้อำนวยการเขตดุสิตเปิดเผยว่าวันนี้โรงพยาบาลวชิระพยาบาลจะกลับมาเปิดให้บริการผู้ป่วยนอกทางสถานีตำรวจนครบาลสามเสนได้เตรียมบริหารจัดการจราจรเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยจะปรับการใช้เส้นทางถนนสังคโลกที่เคยเปิดให้วิ่งรถช่องทางเดียวปรับเป็นสองช่องทางสวนกันเพื่อให้ผู้ป่วยและญาติใช้ทางเข้าประตูฝั่งถนนสังคโลกส่วนเส้นทางอื่นยังคงตามเดิม
การจราจรเนี่ยทางสน.สามเสนกับทางวชิรพยาบาลนะครับได้มีการจัดบริหารการจราจรเพิ่มขึ้นสำหรับผู้ป่วยนะครับโดยถนนสังคโลกด้านข้างนี้นะครับจากเดิมเนี่ยจะเป็นถนนเลนเดียวนะครับก็จะเปิดให้เป็นถนนสองเลนสวนกันนะครับเพื่อที่จะให้ทางผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วยนะครับได้ใช้ประตูทางด้านถนนสวรรคโลกนะครับ
สำหรับระบบสาธารณูปโภคขณะนี้น้ำประปาและไฟฟ้าสามารถใช้ได้ตามปกติโดยการประปานครหลวงได้เตรียมรถสำรองไว้ส่งน้ำให้ประชาชนที่เดือดร้อนขณะที่สำนักการระบายน้ำได้วางกระสอบทรายและติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมเพื่อรองรับหากเกิดฝนตกในระยะนี้รวมทั้งวางแผนรับมือน้ำผิวดินที่อาจไหลเข้าพื้นที่ด้านการสื่อสารสำนักงานกสทช.ได้ติดตั้งสัญญาณ Wi-Fi ฟรีและเพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ส่วนการดูแลประชาชนขณะนี้มีผู้เข้าพักในศูนย์พักพิงชั่วคราว สิบเจ็ด คนและจะมีเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่ง ปุริมพัฒน์สอนการรายงาน